โอ้ยท่านผู้ชม ควันกบฟ้ามาเลยสามหัวเรือลากจูงมีเรือไม้ด้วย ว้าวย้อนแสงสักครู่ ดูเรือไม้นะคะเราโหลำกลางก็แกว่ง มองไกลๆกันไปก่อน โอ้โหดูพี่หัวเรือไม้ สุดยอด ขบวนนี้ทีมงานของสอมานพโอ้โหดูเรือไม้ซะก่อน ไม่มีใครยอมใครท่านผู้ชมสามลำ เต็มที่ โอ้คุณอามานพขับ ลำติดหน้ากล้องนะคะเต็มที่สุดยอดนะโบกมือให้พวกด้วยไปไปไป วันนะมาจากหัวเรือลากเรือไม้นะคะท่านผู้ชมโอ้โหเอียงแกว่งแล้ว เห็นไหมน่ะ เห็นหลังคาหัวเรือไม้ไหม <laughs> เอียงซ้ายเอียงขวา คุณอาสุดยอดเลยค่ะ ชุดนี้สอมานพทั้งขบวนเลยนะคะหัวเรือลากก็เป็นของคุณอาสอมานพนะคะ ลำติดหน้ากล้องนี่คุณอาสอมานพขับเองนะคะท่านผู้ชม เจ้าของเรือ ท่านมีเรือหลายลำนะคะ สุดยอดสุดยอดของพี่หัวเรือลากเรือไม้ด้วยนะคะ โอ้โหเข้าแยกน้ำวนกันได้สวยๆ ขอบอกนะเรือทะเลนะคะท่านผู้ชมเรือโป๊ะ เรือทะเลทั้งสามลำเนี่ยตุ้มซูมให้ดูทำไมตุ้มบอกว่าเรือทะเล ไปอยู่ทะเลมาไปล่องสินค้าที่ทะเลมานะคะ ดูได้เพียงเกาะเรือทุกลำท่านผู้ชม เพียงเกาะเรือขาวทุกลำไปสามลำเหมือนกันหมด ขนอะไรมาไม่ทราบไม่แน่ใจนะคะ ขนอะไรมา หัวก็สไลด์โค้งไปสวยๆแล้วนะคะท่านผู้ชม มาดูเรือต่องท้ายกันมั่ง ขวัญกบเหมือนกันลูกพี่มาลูกพี่ถนัดดึงนะคะลูกพี่ไม่ได้ถนัดดัน ลูกพี่ทำเชือกยาวนะถนัดดึงนะคะ โอ้ วอซับของคน99ค่ะตอง9ค่ะ ดึงมาทางนี้แล้วก็ต้องดึงไปทางนู้น ทางหัวยังเสียงยังกระหน่ำอยู่นะคะท่านผู้ชมยังกระหน่ำเลื่อนลั่นอยู่นะคะ ตุ้มอยากให้ท่านผู้ชมมาชมข บนเรือด้วยตัวเองมากๆเลยนะคะ มันลุ้นมันระทึกมาก ช่วงที่เข้าแยกน้ำวนนะคะ สะดวกก็มาเที่ยวอยุธยาเนาะมาว่างๆมานั่งชมเรือลากจูงช่วงนี้น้ำกำลังสวยท่านผู้ชม สิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะคะ น้ำสวยมาก อยากให้ทุกท่านมาชมด้วยตัวเองแล้วจะแบบโอ้โหลูกนี้มาตั้งนานแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยเรือยังคำรามสนั่นลั่นเมือง โอ้ ดึงยาวๆ ไปละค่ะ